เรื่องหมากับแข้เป็นเสี่ยวกัน หมานี่ลอยน้ำก็พอได้ แต่ว่าลอยบ่เก่งคือแข้ ถ้าแม่น้ำใหญ่ๆนี่ หมานี่ต้องอาศัยแข้อยู่ดี บังเอิญเสี่ยวเป็นเสี่ยวกัน แข้กับหมานี่เป็นเสี่ยวกันแล้ว ก็ไปกันเรื่อยๆแล้วเนาะ หมาก็แล่นเทิงฝั่ง แข้ก็ลอยในน้ำ มีอิหยังก็เอิ้นใส่กัน ปรึกษาหารือกันเรื่อยไปเรื่อยละ พอดีมื้อนั้น ไปจนฮอดแม่น้ำใหญ่ หมาเสี่ยวหมาเนี่ยก็เลยอยากว่าอยากข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อยากข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่หากลอยบ่บ่ขวมดอก แข้ก็เลยว่า โตก็ขี่เทิงหลังเฮาติล่ะเสี่ยว โตขี่หลังเฮานี่ เฮาก็สิพาโตไปจนฮอดฝั่งนั้นตั่วมันสิยากหยังว่าซั่น พอได้ท่าจั่งซั้น เจ้าหมาก็เต้นยัดขึ้นเทิงหลังแข้ แข้สัญชาตญาณเขาลอยน้ำเก่งอยู่แล้วเนาะ เขาก็ลอยไป ลอยไปจนฮอดฝั่งนั้น อืม พอฮอดฝั่งนั้น หมาก็เลยก็ยิ้มยิ้มย่อง คิดอยู่ในใจว่า กูขวมฝั่งได้นี่ละ ว่าซั่นหมาน่ะคิดไว้ในใจ พอดีแข้ก็บ่ได้คิดอิหยังดอกหนา ก็พาเสี่ยวไปจนฮอดฝั่งนั้น พอฮอดฝั่งปุ๊บ หมาก็ขี้จ้วกใส่หัวแข้ใส่ดังแข้ ขี้จ้วก แล้วก็กระโดดขึ้นฝั่ง พร้อมกับเว้าเยาะเย้ยว่า บักหน้าโง่เอ้ย กูล่อขี้ใส่ดังก็ได้ตั่วส่ำมึงนี่ แข้หน้าโง่ ว่าซั่น